สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับสัปดาห์นี้เรายังอยู่กับการเรียนหนังสือของน้องๆอาชีวะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมใช้ชื่อตอนว่าอาชีวศึกษาจับมือกับสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทยพัฒนาศักยภาพน้องๆนักศึกษาและก็ครูบาอาจารย์เพื่อจะยกระดับขีดความสามารถให้มันตรงกับตลาดแรงงานรวมไปถึงเรื่องของความสามารถในการแข่งขันเพราะว่านี่คือหัวใจของน้องๆอาชีวะที่จะขับเคลื่อนประเทศต่อไปในอนาคตครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับวิทยาลัยการอาชีวะนะครับของปทุมธานีศึกษาปทุมธานีมาคุยให้ฟังถึงความเป็นมาเป็นไปกับคุณศักดิ์ณรงค์ในฐานะอุปนายกสมาคมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีสองท่านที่จะมาต่อยอดเล่าให้เราฟังถึงรายละเอียดที่เขาจับมือร่วมไม้ร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นโครงการ Train the Trainer หรือแม้แต่หลักสูตรของน้องๆที่เป็นสาขาต้องบอกว่าเป็นสาขาเดียวนะที่เปิดอยู่ขณะนี้คือสาขาเทคนิคการจัดการอาคารสองท่านอยู่กับผมนะครับคนแรกสาวสวยครับท่านเป็นเลขานุการอุปนายกนะฝ่ายวิชาการและพัฒนาฝีมือช่างเทมก้าสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทยน้องมุกครับณฤมลแย้มสกุลมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อีกท่านหนึ่งครับท่านเป็น ที่ต้องบอกว่าเป็นผู้ดูแลเรื่องงานวิชาการนะเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการแล้วก็ฝ่ายบริหารทรัพยากรวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานีขอต้อนรับดรปุ้ยครับทิตินันท์นะครับทุมมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านครับที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทยวันนี้สาวสวยหนุ่มหล่อมาอยู่ข้างผม
ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ผมถามนิดหนึ่งอะเวลาไปสอนเนี่ยนะ นักเรียนเขาไม่จีบนะ
ไม่จีบค่ะ เขาเรียกป้าแล้วค่ะ
<laughs>
รุ่นนี้แล้วค่ะ
แหมคุณมุกแหม โอ้นะอาจารย์อาจารย์ปุ้ยครับผมเนี่ยนะบอกตรงนะน้องๆเนี่ยสมัยเนี้ยผมอิจฉานะ
ครับ ครับ
อิจฉาตรงที่เขามีทางเลือกนะเขามีอะไรมากมายที่เขาจะเดินอ่ะแล้วไปสู่ฝันเขา
ใช่ครับ ครับ
สมัยก่อนไม่มีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอกาสเนี่ยนะครับเออแล้วก็ผมได้ทราบข่าวว่าพี่ปุ้ยเนี่ยครับก็เป็นคนที่ทุ่มเท
ไม่มี น น้อยมากครับ ครับ
ดูแลน้องๆมาตั้งแต่ต้นปลูกปั้นกันมาเนี่ยสองท่านนี่นะไม่ได้หลับได้นอนนะเดี๋ยวเราคุยกันว่าทำอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเลยผมพูดจริงไหมว่าสาขาเทคนิคการจัดการอาคารมีที่เดียวที่นี่วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี
ครับ ใช่ครับ ก็ของเรา เปิดมาปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วครับนะเปิดมา
อืมอืมอืม
เราก็มารู้จักกับทางสมาคม
อืม
มาเป็นที่ปรึกษาทำให้ความเหนียวแน่นหรือความที่เราลงแก่นแท้ลึกในเรื่องของงานอาคารเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
เยอะมากยิ่งขึ้นครับก็ก็ก็ถือว่าเป็นที่เดียวนะครับครับ
อืมอืมอืม ครับครับวันนี้เทมก้านะสมาคมนะครับซึ่งต้องบอกว่าใหญ่พอสมควรนะฮะช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทยเนี่ยได้มาเติมเต็มในสิ่งที่ทางสถาบันขาดอะไรบ้างครับ
ก็หลักๆเลยก็คือเรื่องประสบการณ์ของคุณครูนะครับ
ประสบการณ์ของครูโอ้โห
ใช่ครับก็คุณครูของเราเนี่ยเราเบสิกมาจากไฟฟ้า
อืม
นะครับแต่ว่าในอาคารจริงๆเนี่ยไม่ไม่ได้มีแค่เรื่องไฟฟ้าเรื่องเดียว
อืมอืม
มีเรื่องอื่นอีกมากมาย
ใช่ครับเมื่อเทปที่แล้วเนี่ยพี่ศักดิ์ณรงค์ก็เล่าให้ฟังว่าโอ้มีทั้งระบบเครื่องปรับอากาศระบบบำบัดน้ำเสีย
นะครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
ระบบไฟฟ้าโอระบบแอร์เยอะเลยนะฮะอ่า
ใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วเพราะฉะนั้นเอ่อองค์ความรู้พวกนี้ครับเอ่อสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริงๆก็คือเราต้องไปอาศัยจากทางสมาคม
อืม อืมอืม
มาเป็นตัวเติมเต็มให้กับคุณครูเพื่อที่ให้คุณครูเนี่ยไปถ่ายทอดเป็นเบสิกให้กับนักเรียน
อืม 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 อืมอืมอืม
ของเราก่อนที่จะส่งไปให้ทางสมาคมได้ฝึกอาชีพในช่วงเวลานั้นครับ
อืม อืมอืมอืมครับคุณครูได้ประโยชน์จากการเปิดโลกทัศน์
ครับ
ไปเห็นนวัตกรรมใหม่ๆมีประสบการณ์ใหม่ๆกับผู้ประกอบการซึ่งเขาทำงานกันอยู่ทุกวัน
ครับผม ครับ
ผมต้องถามน้องมุกอย่างนี้ครับว่าหนักใจไหมทีแรกที่ทางสมาคมนะเข้ามาจับมืออาชีวะเนี่ยโจทย์เนี่ยพี่ว่าไม่ใช่ง่ายยากพอสมควรล่ะในฐานะผู้ประกอบการ
ค่ะ ตอนแรกเลยเนี่ย พอเราจะมาร่วมมือกันเนี่ย เหมือนกับคบกับแฟนน่ะค่ะ เราต้องมานั่งคุยกันก่อนเลย
แหม น้องมุกเห็นภาพเลย
ต้องนั่งคุยกันก่อนเลยว่าทำความเข้าใจกันเพราะว่าในลักษณะงานที่มันเป็นแบบนี้เนี่ย
ทำความเข้าใจกันอืม เออ
มันจะต้องอาศัยความช่วยเหลือ ความร่วมมือซึ่งกันและกัน
เออ
แล้วก็ความต่อเนื่องด้วย
อาศัยความเชื่อใจ
ใช่ค่ะ
ร่วมมือและต่อเนื่องโอ้ใช้คำดีนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แล้วแล้วเป็นไงฮะผู้ชายคนนี้เขาร่วมมือดีไหม็
ก ทาง
หรือเขามีงอน
ไม่มี คือทั้งท่านรองแล้วก็อาจารย์นะคะในสาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง
เออ
แล้วก็เทคนิคการจัดการอาคารนะคะ
เออ
ให้ความร่วมมือดีมาก
เขาไม่มุกเขาไม่มีเหรอว่าเธอมาทำไมฉันก็อยู่ฉันดีอยู่แล้วสบายอยู่แล้วเธอมาสร้างความลำบากให้ฉัน
อันนี้คุยกันเลยค่ะ เปิดใจค่ะ เพราะว่า
ถึงขนาดเปิดใจเลย
เปิดใจค่ะว่าทำจริงไหม ถ้าทำจริงเรา
ครับ
โอ้โหคำถามนี้คมมากนะพี่ปุ้ย
ไปด้วยกันร่วมมือกัน
ครับผมใช่ครับ
ทำจริงไหมฟังแบบนี้แล้วพี่ตอบเขาว่าไง
โอ้เราเราต้องทำจริงๆครับเพราะเรามองว่าประโยชน์ที่ได้คือเราได้กับนักเรียนเรานะครับเพราะเราเราถือว่าเราเป็นคุณครูสิ่งที่เราทำคือเป้าหมายของเราคือนักเรียน
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นอะไรอะไรที่ทำแล้วมันเกิดประโยชน์กับนักเรียนเนี่ยอันนี้เราบอกว่าเราเดินหน้าเต็มที่เลย
โอ้โหทำไมไม่ถามว่าคำถามนี้ทำจริงไหม
ครับผม
ต้องถามคำถามนี้ค่ะ เพราะว่า มันจะเป็นสิ่งที่เราจะดูว่าเราจะไปกันได้ไหม
อืมอืม
เพราะว่าเรื่องของการศึกษามันต้องเป็นไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
ครับ
ผมให้ดูตัวอย่างของความร่วมมือกันระหว่างสถาบันการศึกษาอย่างวิทยาลัยการอาชีวะ กับภาคเอกชนเนี่ยเขาไม่ได้ทำแบบเพื่อจะพันภาพข่าวนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
จบจบไปมีโปรเจกต์มีโครงการแล้วเลิกกันไป
ครับ
นี่เขามองถึงระยะยาวอนาคตของน้องอาชีวะ
ใช่
ที่ต้องได้ประโยชน์จริงๆ
ใช่ค่ะ
อ้าวเขาตอบตกลงอ้าวทำจริงสิอ่าแล้วเริ่มยังไง
ครับ
ทำจริงก็มานั่งคุยกันก่อนเลยว่าในโครงสร้างหลักสูตรเนื้อหารายวิชาเนี่ย
อืม อืม
มีเรียนอะไรบ้าง
อ๋อ
แล้วสมาคมเนี่ยสามารถที่จะเติมเต็มในหัวข้ออะไรได้บ้าง
นี่นั่งกันน่าเครียดขนาดนี้เลยนะ <laughs> ฮะพี่ปุ้ย
<chuckles> ใช่ครับ คือ คือด้วย ด้วยหลักสูตรของเราที่มีอยู่ ก็ต้องบอกว่า
เออ
อ่า มันอาจจะไม่ได้ทันสมัยสำหรับเหตุการณ์ในปัจจุบันที่ทางสมาคมมีประสบการณ์ยอมรับครับเรายอมรับ
อ๋อคือ คือพี่ปุ้ยยอมรับใช่ไหมว่าห้วงเวลาที่มันผ่านไปเทคโนโลยีมันมีอะไรใหม่ๆมีนวัตกรรมใหม่ๆและเนี่ยคือเรามาทั้งวิทยาลัยกันเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ก็เอา
โอ้
มา เอา เอาคุณครูในสาขานะครับ เอา แล้วเราก็หยิบหลักสูตรแกนกลางของเราเนี่ยไปนั่ง
อ่าเอามาวางบนโต๊ะกันเลยอ่า
ใช่ครับ ไปนั่งคลี่กันทุกรายวิชาเลยว่า
เออ โอ้
รายวิชาไหนที่ทางสมาคมเห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้อง
อืม
อ เอาไว้ จะต้องเพิ่มเติมสมรรถนะเพิ่มเติมรายละเอียด
อืม
อันนี้คือส่วนที่เราเริ่มต้นทำหลักสูตรกัน
อืม อ่าอ่าผมถามลึกๆเลยนะ
นะครับผม ครับ
พี่ตอบตรงเลย มั่นใจไหมว่าจะทำให้สำเร็จหรือเปล่าเนี่ย
มั่นใจครับ
ทำไมมั่นใจทางสมาคม
คือมันเหมือนกับเรามีเซนส์เนาะ แล้วก็เราคุย คุยกันแล้วเราเหมือนกับเราคุยกันง่าย
อย่าบอกนะว่ารักแรกพบ
เรามีเป้าหมายที่ตรงกัน <chuckles> คือ คืออย่างที่ท่าน ท่านว่าครับว่า คือเราไม่ได้มองแค่ทำงานเพื่อ เพื่อเก็บภาพ
อ่า คือดูจาก การเข้ามาคำถามพฤติกรรมเนี่ย
ครับ ครับ
มันบ่งบอกนะ
ใช่ครับ
ว่าเขาตั้งใจที่จะมาพัฒนาจริงๆ
ครับ ครับผม
อ้าวเริ่มต้นกันกลางตำรับตำราเรื่องของแกนหลักสูตรแล้วนะฮะ ใช้เวลานานไหมกว่ามันจะลงตัวออกมาเป็นไอเนี่ยสาขาเทคนิคการจัดการอาคารเนี่ย ผอทีแรกเขาบอกว่ามีอาคารทันสมัยนะเขาตัดออก <laughs> เออ
ครับ
ก็และเริ่มต้นเลยนะคะ ก่อนที่จะไปลงเรื่องของทักษะวิชาชีพช่างเนี่ย มุกจะเน้นเรื่องของพฤติกรรมเรื่องของนิสัยในการปฏิบัติงานก่อนเลย ครั้งแรกที่มุกเข้าไปเทรนน้องๆ ไปสอนน้องๆนะคะมุกไปในหลักสูตรแนะแนวการทำงานในสถานประกอบการ
อืม
ไปให้ความรู้
เป็นหลักสูตรแนะแนว
ใช่ค่ะ แนะแนวความรู้
ทำไมอ่ะทำไมพี่มุกต้องไปพูดเรื่องนี้ก่อนนะ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราไปทำงานที่บริษัทอะค่ะ ขั้นตอนการปฏิบัติงานเนี่ย แต่ละบริษัทเขาก็มีอยู่แล้ว แต่สิ่งสำคัญที่จำเป็นเลยก็คือตัวของเด็ก
อ่าแนะนำอ่า
พฤติกรรมของเด็ก
อืม
ทัศนคติของเด็กในการทำงาน
พฤติกรรมทัศนคติในการทำงานมุกในฐานะผู้ประกอบการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มองเห็นพนักงานอยู่ทุกวัน
ใช่ค่ะ
มองว่าเรื่องนี้สำคัญ
สำคัญมากค่ะ
อาจารย์เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยครับ เห็นด้วย
อืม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 
ครับ แล้วยิ่ง ยิ่งมีสถานประกอบการมาเป็นผู้สะท้อน
อืม
ให้ทั้งเด็กได้เห็น
อืม
ให้ทั้งคุณครูที่สอนกับนักเรียนได้เห็น มันยิ่งจะเป็นภาพที่ทำให้เห็นเลยว่า
อืม
ความจริงแล้วเราต้องปรับอะไรบ้าง ชัดเจนมากขึ้น
กำลังจะบอกว่าทางผู้ประกอบการจะเป็นกระจกบานใหญ่
ใช่ครับ
สะท้อนให้อาจารย์เห็นเลย เพราะเขาพูดในนามของคนที่จ้าง
ใช่ครับ ใช้งานจริง ๆใช่ครับ
อาชีพอะนะ
ใช่ครับ
แล้วเด็กเขายอมรับเหรอ
เขายอมรับค่ะ ก็คือมุกก็จะชี้ให้เขาเห็นว่าในสิ่งที่คุณ
อืม
ถ้าคุณปฏิบัติตามที่พี่แนะนำเนี่ย
อืมอืม
คุณจะได้รับประโยชน์อะไร แล้วก็จริงๆแล้วมันก็เป็นประโยชน์ต่อสถานประกอบการด้วย
อืม อืม อืม
ที่จะได้รับพนักงานที่มีคุณภาพมีพฤติกรรมที่ดี
อืม อืม อืมอืม
เพราะว่าเรื่องของช่างแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยที่ตอนนี้ช่างเรายังขาดแคลน
อืมอืม
ก็คือเรื่องของความรับผิดชอบความมีระเบียบวินัยฉะนั้นเรื่องนี้เวลามุกไปสอนมุกจะเน้นย้ำเลยว่า
อ่า โอ้โห อืมอืม
ยังไม่สอนหรอกไอ้เรื่องการใช้เทคนิคการทำงานต่างๆ
เออ
เอานิสัยเอาพฤติกรรมให้ได้ก่อนว่าผ่านไหม
เอาเรื่องนี้ก่อนอืม โอ้โห ครับ คุณผู้ชมครับนะ เก่งฉลาดมีความรู้ขนาดไหน ไม่สำคัญเท่ากับ mindset หรือทัศนคติ ที่จะออกไปทำงานด้วยความรับผิดชอบนะ มีระเบียบวินัยอย่างคุณมุกว่า เป็นเบสิกพื้นฐานปัจจัยพื้นฐานสำคัญ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็แล้วแต่นั่นคือทัศนคติในที่ทำงาน และก็เพื่อนร่วมงานด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ นี่คืออย่างแรกเลย
ครับ
อาจารย์ยิ้มเลยสิ
ใช่ครับ
ชอบเลย
คือ ชอบมากครับ เพราะ
คือ คือ คือผมอย่างเงี้ย ถ้าอาจารย์ด้วยกันมาพูดเนี่ย เด็กอาจจะไม่ฟังใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับๆ
แต่นี่คือตัวจริงเสียงจริง
ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ อืม อืม ใช้เวลานานไหม
ก็นานอยู่เหมือนกันค่ะก็คือเรื่องนี้
อืมกว่าจะปรับนะให้เด็กเขายอม่รับ
ใช
ครับ
แล้วก็พอเราไปพูดอย่างเงี้ย ทางอาจารย์ในในสาขาวิชาเนี่ยเขาก็ไปร่วมฟังด้วย
อืม อืม
เขาก็นำไปแบบ
อ๋อ
เขาเรียกว่าไปสอนเด็กเพิ่ม ไปเน้นย้ำ
ก่อนอืม
อ๋ออาจารย์ได้ไปต่อยอดกันเองด้วย
อีก
ใช่ครับคือในช่วง
ใช่ค่ะ
อืม
ที่เราก็ไปสังเกตการณ์ใน
เออเออ
ในในช่วงที่กระบวนการที่ทาง
ไปสังเกตการณ์หรือไปจับผิดฮะ
<chuckles> ไปสังเกตการณ์ครับ เพื่อที่ เพื่อที่เราจะได้เก็บ แล้วเราก็เอาไปปรับกับเด็กรุ่นต่อไปให้เตรียมพร้อมมากขึ้นว่า
อ๋ออาจารย์ก็ได้ประโยชน์ด้วยนะฟังแล้วก็เราไปถ่ายทอดต่อด้วยอ้าว
ใช่ครับ ครับผม
นี่คือจุดแรก อ่ะ จุดที่สอง ไปทำอะไรต่อฮะ
หลังจากนั้นนะคะ ก็มีฝึกอบรมเรื่องเครื่องปรับอากาศในอาคารชนิดส่งลมเย็นแบบต่อท่อลม
อืม
เราก็เชิญวิทยากร
อืมอืม
นะคะที่มีความรู้มีประสบการณ์นะคะ
อืม
มาบรรยายก่อน แล้วก็ฝึกภาคปฏิบัติซึ่ง
ครับ
อ๋อ
สถานที่ที่ฝึกภาคปฏิบัติก็คือเป็นอาคารด้วย เป็นอาคารหอประชุม
ที่วิทยาลัยเอง
ที่วิทยาลัยเองเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อ๋อ คือเอาคนที่มีประสบการณ์มีความรู้มา อ้าว ตัวอุปกรณ์เนี่ยมีอยู่แล้ว อยู่ในสถานที่ที่การศึกษาเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ให้เขาเห็นจริงๆเลย
ใช่ครับ
อันนี้มุกทำเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ ว่าความรู้ที่เรียนหนังสือมากับของจริงมันต่างกันยังไง หรือมันใช้ยังไง
ถูกค่ะ ให้ได้เห็นเลย
อืม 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 อันนี้คือในดูใน
มีการเรื่องการตรวจสอบ maintenance
นี่ นี่คือตัวของนักเรียนอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าอาจารย์เขาก็เข้าร่วมสังเกตการณ์ด้วย
เออ
ก็ฝึกไป
อืม
ก็คือพร้อมกันเลย
อ่า
เพื่อ
ค่ะ
นี่นี่เป็นตัวอย่างนะ
เรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันครับ
พี่ทราบมาว่านะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีการระดมนะ ต้องบอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือ เอาเรียกว่าสาธิตเลยล่ะ ในส่วนของสมาคมเนี่ยที่มีสมาชิกอยู่เนี่ยเทมค่าเนี่ยนะ ในส่วนของสมาคมเนี่ยมาช่วยกันด้วย
ใช่ค่ะ
งานอะไรฮะ
เป็นงานจัดอบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นหลักสูตรการจัดการระบบไฟฟ้าในอาคารสมัยใหม่
อืม อืม อืม
ซึ่งทางเราเนี่ยนะคะก็ได้รับความร่วมมือจากบริษัทสมาชิกในสมาคมช่างเหมานะคะ
อืม อืมอืม อืม
จำนวนทั้งหมด แปด บูธนะคะ
แปดบูธขนมาเลย
ใช่ค่ะ ขนมาเลยค่ะ ของจริงเลย
โอ้โ
ครับผม
แล้วก็น้องๆนักศึกษาเนี่ยคือตื่นตาตื่นใจ
ห
ให้ความสนใจมากครับ
มาก ให้ความสนใจมากเพราะว่าเขาไม่เคยได้มีโอกาสได้เห็นอุปกรณ์ที่ที่มันของจริงขนาดนี้ แล้วก็
จัดใหญ่เลยเหรอฮะ
ครับ จัดใหญ่ครับ
จัดใหญ่เลยค่ะ
เอออ๋ออ๋ออ๋อ
มีทั้งโคมไฟฟ้านะคะ ตู้ เอ็ม ดี บี
อืม อืม
ระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ระบบต่อลงดิน
เออ
ระบบป้องกันฟ้าผ่านะคะอันนี้
เออ เออเออเออ
ยกตัวอย่างนะคะ
เป็นบูธบูธเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่คือถ้าไปเดินดูเนี่ยก็คงหลายวัน
ยิ่งใหญ่มากค่ะ
แต่นี่ที่เดียวจบ
ครับ
แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ทันสมัย อาจารย์อาจารย์ก็ตื่นเต้นด้วยเนี่ยนะอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ได้รับความสนใจมากครับ
อืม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 อ่านี่คือตัวอย่างของการที่จะสร้างแรงบันดาลใจกระตุ้นนะที่พี่เห็นนะ
อ่า
ให้เขาได้เห็นว่าเอาละสิ่งที่เขาเรียนหนังสือเนี่ยเขาต้องรู้จริง และจะได้ไปทำงานจริงๆ กับอุปกรณ์เหล่านี้
ครับ ใช่ครับ
มัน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 เหมือนกับ ผมจะบอกยังไงอาจารย์มันเหมือนกับการสร้างสีสันนะ
สร้างความ ความอยาก แล้วก็สร้างให้เห็นว่า
เอออาจารย์พูดถูกความอยากนะ
เรื่องที่อยู่ข้างหน้ามันมีอะไร องค์ความรู้เยอะ เยอะกว่าที่ ที่นักเรียนอยู่ในแค่วิทยาลัย
เออเออ อืมอืมมันเป็นมันเป็นวิธีการสอนในนักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ยอีกวิธีหนึ่งที่เรียกว่า
นะครับมัน
active learning
อา ประมาณนั้นครับ
อ่าการได้เรียนรู้แบบประสบการณ์ตรงของจริงนะครับ
ครับ
ทีนี้นะฮะจุดที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะที่ผมต้องให้ทั้งสองท่านเล่าให้ฟัง เพราะว่าเขามีโครงการอยู่โครงการหนึ่งคุณผู้ชมผู้ฟังครับ Train the Trainer เป็นการพัฒนาสมรรถนะผมต้องใช้คำนี้คุณครูอาจารย์ที่สอน
ครับ
อันนี้เป็นยังไงฮะอาจารย์ปุ้ยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็ เอ่อ เรื่องของคุณครูของเราอย่างที่บอกครับว่า สิ่ง สิ่งแรก ๆ เลยที่ ที่เราจะพัฒนาเรื่องความร่วมมือกันเนี่ยเราต้องพัฒนาครูเราก่อนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในประสบการณ์ของคุณครูเราบาง บางท่านหรือหลาย ๆ ท่านน่ะอาจจะจบมาแล้วจากมหาวิทยาลัยก็มาเป็นคุณครูเลย
อืม อืม
ยังไม่มีประสบการณ์การทำงานในไซต์งานที่จริง
อืม
ๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นลักษณะของการที่เราส่งไปฝึกงานหรือฝึก ฝึกประสบการณ์จริงๆ
หลายวันไหมหลายวันไหม
ประมาณ สอง สัปดาห์
โอ้โหสองนานเลยเหรอ
ใช่ครับไปอยู่ที่หน้างานจริง
ใช่ค่ะ
ๆ กับทางพี่มุกเลยนะครับ
โอ้โห
ก็ คุณครูจะได้ไปเห็นว่า ไปทำ เหมือนคุณครูไปทำงานเลยเนาะ ไปไปทำงาน
ค่ะ
อืม
เหมือนกับพนักงานคนหนึ่งเลยนะครับ
อืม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 
ไปได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือไปเห็นขั้นตอนการใช่ครับ
นี่นะตามภาพเนี่ยนะโอ้ไปเดินดูของจริงในอาคารจริงๆเลย
ใช่ใช่ครับ ครับผม
โอ้คุณครูเนี่ยก็เหมือนนักเรียนเลยนะพี่พี่มุก
เหมือนค่ะ ก็คือเรื่องของ เรื่องที่อาจารย์เขาเข้าไปเนี่ยนะคะ เผอิญว่าเข้าไปในช่วงที่จะเป็นการส่งมอบอาคาร
เออ
ซึ่งก่อนที่จะมีการส่งมอบอาคารเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการตรวจสอบและทดสอบอุปกรณ์
โอ
ว่าสามารถติดตั้งได้ถูกต้องตรงตามมาตรฐานหรือไม่
้ อ่าหลังจากที่ช่างเชิงติดติดเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาดูกันว่ามันทำงานได้จริงเปล่าอ่าปลอดภัยไหมเอา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งก่อนที่จะเริ่มตรวจสอบเนี่ยทางอาจารย์เนี่ยจะต้องมีการเรียนรู้เรื่องของแบบ
อืม
แบบที่จะใช้ติดตั้ง
อืมอ่าดูจากแบบว่าอ่าอ่า
นะคะ เรียนรู้เรื่องของเครื่องมือวัดต่างๆที่จะต้องใช้
เออ เออ
และเรื่องของเอกสาร testing report ต่าง
ครับ
โอ้โหอาจารย์ก็ได้เห็นนะ
ๆ ค่ะ โดย
ครับ
ว่าในโลกของความเป็นจริงชีวิตจริงณ
ค่ะ
บน
ปัจจุบันนี้ผู้ประกอบการกว่าจะส่งมอบอาคารได้เขาต้องทำไงบ้าง
ใช่ครับ ได้เห็น
ฟีด feedback เป็นไงบ้างอาจารย์
จากการที่เข้าไปนิเทศติดตาม คือตัวผมเองกับตอนทางผู้อำนวยการเนี่ย เราก็ได้เข้าไปเยี่ยมชม
เออ
ในระหว่างที่คุณครูไป ไป ไปฝึกงานเหมือนกัน
เออ
ก็ ก็เห็นอย่างที่บอกครับว่า เห็นเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมที่อยู่ในอาคาร
อืมอืม
ซึ่งแน่นอนครับในวิทยาลัยเราเนี่ยไม่ได้มีอย่างนั้นครับแล้วก็ข้อที่สองได้ไปเห็นเรื่องของมาตรฐานในการทำงาน
ใช่ อืม
ซึ่งตัวเนี้ยเรื่องแบบฟอร์มหรือเรื่องขั้นตอนการปฏิบัติงานอันนี้
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก
อืมอืม
ทำให้คุณครูได้เห็นว่า ถ้าคุณครูจะต้องสอนนักเรียนให้ทำงานบน
อืม
บนความเป็นมาตรฐาน
ความเป็นมืออาชีพเอางี้ว่าอ่าอ่าอ่า
เป็นมืออาชีพนะครับ มันจะต้องประกอบด้วยขั้นตอนอย่างไรบ้าง
โอ้โหนี่เห็นของจริงเลย
เห็นของจริงครับผม
โอ้โหอ่ะ
นะก็เป็นการเตรียมพร้อม
อีกส่วนหนึ่งนะครับนะ มันเป็นเอกสารสำคัญ อันนี้ต้องใช้เวลาและความร่วมมืออย่างมากเขาเรียกว่าคู่มือครับ เป็น work manual หรือจะเป็นอ่าอ่าเอกสารที่จะใช้ประกอบการเรียนหนังสือเนี่ย อันนี้ยากไหมอธิบายให้พี่ฟังก่อนมันคืออะไรฮะ
ได้ค่ะ อันแรกเลยนะคะก็คือตัว Manual Instruction หรือคู่มือการใช้งาน
อืม
ตอนนี้ที่กำลังเริ่มเริ่มเขียนกับกับทางอาจารย์นะคะก็คือกำลังจะทำเรื่องของคู่มือการใช้งานสำหรับช่างไฟฟ้า
ครับ อืม
ก็จะมีรายละเอียดเลยว่าช่างไฟฟ้าเนี่ยขอบเขตในการทำงานมีอะไรบ้างเครื่องมือ
อืม
เครื่องมือ
อืม
เครื่องมือทางช่าง เครื่องมือวัดทางการไฟฟ้ามีอะไรบ้าง
อืม อืม
คุณต้องศึกษาเรื่องของแบบ
มันสำคัญกับน้องๆยังไงพี่บุ๊กอ้าว
มันสำคัญค่ะ เพราะว่าจุดนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่เวลาเขาเรียนจบไปแล้วเขาไปทำงานเนี่ย มันจะทำให้เขาอะมองภาพของการทำงานได้กว้างขึ้น
อ๋อ
ปกติแล้วนักเรียนเนี่ยเวลาเรียนเขาก็จะมีใบงานเหมือนเป็นแบบฝึกหัดถูก
ครับ
เออมาอ่าอ่าอ่า
ไหมคะ มันก็จะเป็นหัวข้อทำไปแต่บางครั้งเนี่ย
อ่าเป็นเป็นเป็นซอยย่อยมาอ่าอ่า
ใช่ ซึ่งบางทีเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าอ่ะให้ฉันทำฉันก็ทำแต่พอมาทำตรงนี้ทำเรื่องคู่มือหรือเรื่องของคู่มือการปฏิบัติงานเนี่ย
เออ อืม อืมอืม
มันจะมีรายละเอียดเลยว่าขอบเขตการปฏิบัติงานคืออะไร สิ่งใดที่คุณจะต้องเตรียมบ้าง
อ๋อเขาเห็นภาพกว้างอ่า
แล้วงานที่คุณทำมันไปกระทบกับใครไหม
อ่า อ่า
สิ่งไหนที่คุณควรจะระมัดระวังมีขั้นตอนเป็นอย่างไร
เออ อืม
ซึ่งสรุปแล้วก็คือเขาจะได้รู้จักการวางแผนในการทำงานค่ะ
แสดงว่าเขาจะได้เรียนรู้ตั้งแต่ตอนเขาเป็นนักเรียนนี่แหละไม่ต้องไปเรียนรู้ใหม่รอจนกว่าเขาจบไปแล้วค่อยไปเรียนรู้
ใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้คือติดอาวุธให้เขาไปก่อนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ยทำไมไม่เขียนให้เขาเองเลยทำไมต้องให้เขามาช่วยเขียน
มันเป็นสิ่งที่ทางอาจารย์น่ะค่ะ เขาก็จะได้มีการฝึกแล้วก็พัฒนาด้วย แล้ว แล้วทางอาจารย์เนี่ย พอเขามีตรงเนี้ย เขาก็จะเอาความรู้เนี่ยไปสอนเด็กด้วย
อ๋อใช้ประกอบ
ในแล้ว
ครับ
เอกสารประกอบการเรียน
ใช่ใช่ค่ะ
ตรงไหมตรงอยากที่อยากได้ไหม
ตรงมากครับ ตรงมาก มัน มันได้ ได้ประโยชน์ อ่า คืออย่างที่บอกว่าเราได้ไปเรียนรู้ได้ไปทำงานกับความเป็นมืออาชีพ
อืม
แล้วก็เราเอาวิชาชีพครูของเรา ซึ่งคุณครูในสถานศึกษาเนี่ยมีเอาไปช่วยเติมเต็มแล้วก็แลกเปลี่ยนกัน เอาเอาสองอย่างมาเจอกัน
อืมอืม เอางี้พี่สรุปง่ายๆคือทางเนี้ยเขาเก่งทางวิชาการ
ครับ
ทางนี้เก่งปฏิบัติ
ครับ
ใช่ค่ะ
จับสองเก่งมารวมกัน
ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์มาอันหนึ่งเป็นแมนนวลคู่มือที่น้องจะได้เรียนรู้มีความเป็นทางวิชาการและมีความทันสมัยและไปปฏิบัติการได้จริง
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
โอ้โหคิดได้ยังไง
<chuckles> ก็ ก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราภูมิใจนะครับ แล้วก็คิดว่าถ้าถ้า
มันต้องใช้เวลามากเลยนะพี่ปุ้ย
ครับผม แล้วถ้า ถ้าสำเร็จออกมาก็ ก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้น ชิ้นหนึ่งที่จะบอกว่าเป็น เป็นโบแดงเลย ก็
โบแดงเลยนะ
ก็ก็ก็ครับผม
คือคือมันไม่ใช่แค่พูดไงพี่มุกคือคือพี่คุณผู้ชมผู้ฟังครับผมจะทราบทราบนะฮะคือพูดเนี่ยมันง่ายแต่จะทำออกมาให้เป็นเอกสารแล้วก็จะใช้สอนด้วยเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ปรับปรุงให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่องแล้วก็มาจากความรู้ตรงๆจากผู้ที่ต้องการตลาดแรงงานจริงๆแล้วก็ทฤษฎีที่คุณครูอาจารย์ท่านมีเนี่ยโอ้มันไม่ใช่ทำง่ายๆมันต้องมีการนะครับนะปรึกษาหารือแล้วก็วางแผนร่วมกันแล้วกว่ามันจะเป็นเอกสารชุดนี้โอ้มันคุณค่าจริง
ครับ ใช่ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ๆผมว่ามันต้องมีท้อบ้างนะอะ
ก็ ก็ ก็มีครับ แต่เราก็พยายามเติมไฟให้คุณครู เราก็บอกว่าในเมื่อเราเปิดเป็นที่แรก เรามีทางสมาคม
อืม
ซึ่งเราถือว่าเราได้เปรียบเราอยู่ใกล้กัน แล้วก็เรา
อืม
เราคุยกันมานานอย่างจริงจังแล้ว
อืม
วันนี้เรา เราต้อง ต้องเดินหน้าให้มันเกิดผลให้เร็วที่สุด
ที่นี่จะเป็นมุมมองผมนะนี่นี่จะเป็นโมเดล
ครับ ประมาณนั้นครับ
อันหนึ่งเลย
ครับผม
ค่ะ
ของสถาบันอาชีวศึกษาอีกหลายที่
ครับ
ที่เป็นความร่วมมือจับมือกันจริงนะแบบตั้งแต่ต้นเลยนะจนถึงเอาผุดออกไปคือนักเรียนมีงานทำและมีงานทำไม่เท่าไหร่เขาทำงานมีความสุขด้วย
ค่ะ
ครับผม
เพราะได้ทำงานสิ่งก็ชอบ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ประกอบการก็ชอบ
ใช่ค่ะ
ผมว่าจะเป็นโมเดลอาจารย์ว่าไงไหม
ครับ ใช่ครับ ก็ ก็ถือว่าในสาขานี้เราเป็นที่แรกที่จะทำ
อืม
แต่ถ้าถามว่าในอาชีวะก็อาจจะมีสาขาอื่นๆ แต่ก็ก็ใน
เออ
ในแต่ละ แต่ละพื้นที่
แต่รูปแบบวิธีการแบบนี้ผมผมว่ามันเดินทางมาถูกทาง
ครับผม ครับผม ครับ
ทางสมาคมมีหลายบริษัท
ค่ะ
เขาสนับสนุนยังไงนอกจากเรื่องการส่งเครื่องไม้เครื่องมือส่งคนมา
สนับสนุนเรื่องของวิทยากรนะคะที่มีความเชี่ยวชาญในในแต่ละสายงาน
อืม อืม อืม
นะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าในในส่วนของ หลักสูตรอะค่ะเรายังพัฒนาต่อไป
อืม อืม
ตอนนี้เราฝึกเด็กมาแล้วเนี่ยสองรุ่น
ครับ
อืม
ตอนนี้เราคุยกันว่าเราจะวางแผนกันเป็นปีเลยว่าปีนี้เราจะมีหัวข้ออะไรเสริมอะไรให้กับเด็กแล้วเราก็เอาสิ่งที่เด็กไปฝึกงานรุ่นก่อนหน้านี้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรอะค่ะ
อ๋อ อืม อา อา อืม
เราก็มาปรับกัน
อืม อืม สมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทย เทมก้า ได้อะไรจากการลงมาคลุกคลีกับสถาบันอาชีวศึกษาแบบนี้ครับ
เป็นพันธกิจนะคะเป็นนโยบายของทางสมาคมนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมยกระดับศักยภาพฝีมือช่างนะคะให้มีมาตรฐาน
อืม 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 อืม
เป็นประโยชน์ต่อพนักเอ่อเป็นประโยชน์ต่อสถานประกอบการเพื่อนเพื่อนสมาชิกก็คือถ้าเราฝึกเด็ก
อืม
ให้มีคุณภาพเป็นแรงงานที่มีคุณภาพเมื่อไปปฏิบัติงานนะคะสถานประกอบการก็แฮปปี้
อืม โอ
ที่จะได้ช่างที่มีคุณภาพ
้
ครับ
ครับ คุณผู้ชมครับ ผมชื่นชมกับวิสัยทัศน์ของสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทย เขามองถึงอนาคตเลยนะครับ ถ้าผลผลิตออกมาดี มีคุณภาพ มีความรู้ มีความสามารถ มีความตั้งใจ มีทัศนคติทำงานที่ดี แน่นอนมันส่งผลกับผู้ประกอบการที่รับเขาเข้าไปทำงาน
ค่ะ
นี่คือสร้างมาเลย ทางนี้คาดหวังขนาดไหนครับ
เราคาดหวังว่าเราเรา คุยกับคุณครูนะครับว่าเราเวลาเราจับมือกับใครกับสถาสถานประกอบการใด เราจะไม่ทำไร่ไม่ทำไม่ไม่ทำแบบทำไร่เลื่อนลอยครับคือวันนี้ได้ไปคุยส่งเด็กเลิกเรียนไปฝึกงานกับบริษัทนี้ปีหน้าส่งไปอีกที่ใหม่ๆ
อืม ได้แต่ปริมาณ
แต่ ได้จากปริมาณ
อืม
เราอยากจะทำในเชิงคุณภาพแล้วเราก็จับมือกันระยะยาวๆแล้วอนาคตเราก็จะเพิ่มปริมาณของสถานประกอบการที่มีคุณภาพแบบนี้ให้มีไซส์มากขึ้น
อืม อืม อย่างน้อยอาจารย์ก็มีโมเดลตรงนี้ละ
ในตรงนี้ ใช่ครับแล้วเราก็สามารถที่จะไปแนะแนวไปดึงเด็กที่
อืม
ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบอาชีวะเนี่ย
อืม
เราก็จะบอกว่าวันนี้เรามีความเป็นมืออาชีพซึ่งมาเป็นที่ปรึกษาให้เรา
อืม โอ้คุณ
เราเป็นตรงกลางที่จะเชื่อม
อืม อืม
เชื่อมระหว่าง input คือเด็กนักเรียนมา
อย่างน้อยก็เป็นทางเลือกให้น้องๆกับคุณพ่อคุณแม่นะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
นะครับ ในเห็นในความตั้งใจ เอาละ
ครับ
โอ้ ที่ได้เกินเวลาหมดซะแล้วนะครับ พี่มุกฮะ ฝาก
ค่ะ
ผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ กับนะพันธกิจที่พี่มุกว่าเนี่ยนะ ของเทมก้านะครับนะ สมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทย กับการให้องค์ความรู้กับ สถาบันศึกษาหน่อยครับ เชิญนะ
ค่ะทางสมาคมนะคะมีความตั้งใจนะคะที่จะยกระดับแล้วก็พัฒนาฝีมือแรงงานนะคะให้มีคุณภาพซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะสำเร็จไม่ได้เลยนะคะถ้าขาดความร่วมมือในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางสมาคมทางสถาบันการศึกษานะคะครูอาจารย์รวมทั้งตัวนักเรียนด้วยซึ่งทางเราก็มีความตั้งใจว่าเราจะทำให้มันประสบความสำเร็จแล้วก็ ปั้นช่างที่มีคุณภาพให้กับประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ อาจารย์ปุ้ยครับ อยากจะฝากความมั่นใจถึงคุณพ่อคุณแม่และทางเลือกน้องๆในอนาคตอย่างไรเชิญเลยฮะ
ครับผมก็ในฐานะที่เราเป็นฝ่ายจัดการศึกษาเป็นตรงกลางนะครับเราก็พยายามที่จะหาผู้ที่มีประสบการณ์มีความเป็นมืออาชีพเนี่ยเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้เราและเราเชื่อมั่นว่าวันนี้อาชีวะเราไม่ได้ทำงานแบบโดดเดี่ยวนะครับเราทำงานบนความร่วมมือเพราะฉะนั้นบางอย่างที่อาชีวะอาจจะมองว่ายังไม่ทันสมัยวันนี้ไม่ต้องห่วงครับเรามีสมาคมเรามีสถานประกอบการที่มีความทันสมัยและมืออาชีพที่จะช่วยให้เด็กๆลูกหลานเราเนี่ยนะครับเมื่อเข้ามาสู่กระบวนการแล้วเนี่ยนะครับมีความเป็นมืออาชีพมีความเป็น
อืม
multi-skill แล้วก็อนาคตอย่างที่บอกว่าเขาก็เข้าเข้าสู่แรงงานอย่างมีคุณภาพ
ครับ
มากที่สุดครับ
โอ้โห ขอบคุณทั้งสองท่านครับ กับความสำคัญที่เห็น ที่จะพัฒนาเด็กอาชีวะ ให้มี มาตรฐานนะครับเข้าสู่ระดับสากลเลยนะผมพูดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เล็งเห็นว่าน้องๆเหล่านี้เป็นกำลังสำคัญ และจะต้องทำให้เขานั้นได้เรียนในสิ่งที่เขาชอบ แล้วก็ออกมาแล้วมีงานทำขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวแห่งความภาคภูมิใจที่ผมนำมาฝากในสัปดาห์นี้กับเรื่องของการศึกษาน้องๆนะครับอาชีวะนี่คือแบบอย่างของวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานีที่จับมือกับภาคเอกชนอย่างสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทยหรือเรารู้จักก็คือเทมก้านะครับเพื่อจะยกระดับน้องๆเข้าไปสู่ความเป็นมืออาชีพครับนี่เป็นแบบอย่างที่หลายท่านนั้นจะได้เห็นนะครับและเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันครับวันนี้เสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วครับผมและแขกรับเชิญต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ